หากนักลงทุนท่านใดสนใจหุ้นกู้ในช่วงระยะสั้นๆ ทาง Asia Plus ขอนำเสนอหุ้นกู้บริษัท อบาคัส ดิจิทัล จำกัด ผู้ให้บริการด้านสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ และสินเชื่อรายย่อยส่วนบุคคล ผ่านช่องทางดิจิทัล ภายใต้แอปพลิเคชัน Money Thunder โดยมีบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชน เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บริษัทคาดว่าจะเสนอขายหุ้นกู้ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทและหุ้นกู้ หุ้นกู้ในครั้งนี้เสนอขายต่อนักลงทุนรายใหญ่ค่ะ การลงทุนในหุ้นกู้ก็มีความเสี่ยงเหมือนการลงทุนทั่วไปนะคะ ก่อนลงทุนอย่าลืมศึกษาข้อมูลและรายละเอียดก่อนนะคะ หมายเหตุ การเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้อยู่ระหว่างยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างหนังสือชี้ชวนกับกลต.ซึ่งยังไม่มีผลบังคับใช้ การจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ เงื่อนไขการจัดจำหน่ายเป็นไปตามที่กำหนดในร่างหนังสือชี้ชวนค่ะ